สวัสดีครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับ ผมช่อดอกไม้สวยๆนะครับ ผมจากช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับผมแล้วก็ ดีใจมากครับที่ได้รับรางวัลจาก Kazz Magazine นะครับผมก็ถือว่าเป็นรางวัลที่จะคอยเตือนตัวเอง ย้ำเตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลาให้เราได้พัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับก็อยากจะฝากละครนะครับรีรันนะครับผมโซ่เวรีครับผมทุกวันจันทร์อังคารเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับอยากให้ทุกคนมาช่วยเป็นกำลังใจพวกเราครับฝากด้วยครับ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับดอกไม้สวย ๆ จากช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะสำหรับรางวัลสาวปังจาก Kazz Magazine นะคะ ยังไงมุกก็ฝากติดตามละครนะคะ โซ่เวรี rerun ค่ะ ตอนนี้กำลัง on air อยู่ทุกๆวันจันทร์อังคารสองทุ่มครึ่งนะคะ มาดูกันเยอะๆค่ะ
ก็วันนี้ช่องเจ็ดเอาดอกไม้มาให้ดีใจมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆที่ผู้ใหญ่ทุกคนเมตตาแล้วก็เชื่อมั่นให้หนิงได้มีโอกาสได้ทำละครโซ่เวรี ซึ่งทำให้เราก็ได้รับผลตอบรับจากทุกๆคนอย่างดีมากๆ แล้วก็ได้รางวัลหลายอันเลยดีใจมากๆค่ะ เป็นกำลังใจที่จะให้ทำงานให้ดีที่สุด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  แล้วก็ฝากติดตามบ่วงวิมาลาด้วยนะคะ บทตอนนี้เขียนใกล้จะจบแล้วหนิง confirm เลยว่าสนุกมากใช้คำว่ามากแล้วก็มีความมั่นใจว่ามันจะต้องออกมาดีแน่ๆค่ะ